อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่อย่างเดียวได้
ความรักของแกกับนุปินเนี่ย มีอุปสรรคมาตลอดนะ แต่ตาก็ยังเห็นว่า เราสองคนนี่ยังแน่วแน่ต่อกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าเนี่ย ขอให้นึกถึงวันนี้นะ
ขอบคุณนะคะคุณตา ปิ่นจะไม่ลืมวันนี้ค่ะ
เออ คุณตาครับ เรื่องงานแต่ง ผมไม่อยากรบกวนคุณตามาก ผมอยากจัดแค่งานแต่งงานเล็กๆแล้วก็ ไม่ต้องมีแขกมากนะครับ
ไม่ได้หรอกตวี
ยายอ่อน จะทำอะไรเนี่ย นึกถึงความสุขของลูกบ้างฉันขอร้อง
ก็เพราะว่าหนูคิดถึงความสุขของตวีไงล่ะคะ หนูเลยจะไม่ยอมให้ตวีจัดงานแต่งงานงานนี้ด้วยตัวเอง เพราะว่าหนูจะเป็นคนจัดงานแต่งงานให้กับสุธาวีและปิ่นมณีเองค่ะ งานแต่งงานของเจนจรัสตระกูลทั้งที จะให้จัดแบบเล็กๆแล้วก็เงียบๆได้ยังไงคะ หนูจะจัดงานแต่งงานให้ทั้งสองคนแบบสมศักดิ์ศรี จะเป็นงานแต่งงานที่เธอจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตเลย ปิ่นมณี
นี่เดี๋ยวเราช่วยกันเซตฉากเลยนะเพราะเดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาดูงาน ครับพี่ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฟ้า นี่ฟ้า คือ
คุณตาท่านโทรหาฉัน บอกว่าคุณไม่สบายใจ แล้วถามฉันว่าฉันโกรธอะไรคุณ
ใช่ ก็ผมถามอะไรคุณคุณก็ไม่ยอมตอบผมอะ ผมเลยต้องให้คุณศิวาเขาช่วย
งั้นเหรอ
ใช่
ที่หลังไม่ต้องไปรบกวนคุณตาเขาเลยนะ เรื่องของตัวเองแท้ๆถ้าคิดไม่ออก แล้วจะให้คนอื่นเขาช่วยได้ยังไง
ฟ้า ฟ้า
อ๋อเหรอ ฟ้าก็ไปหาลมแล้วเหรอลูก เออนี่ พ่อคุยกับฟ้าให้แล้วนะ แล้วเขาหายโกรธลมหรือยังอะลูก
หายโกรธที่ไหนแล้วครับ ยิ่งโกรธเข้าไปกันใหญ่เลยครับ เขาบอกว่าเรื่องของผมนะครับถ้าคิดเองไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ต้องขอให้คนอื่นเขาช่วยครับ
<laughs> ก็จริงของเขานะลูกเรื่องของลมมันลมก็ต้องคิดเอง นี่ถ้าลมคิดไม่ออกตอนมาขอฟ้านี่พ่อไม่ยกให้นะ
ขอฟ้าล่ะครับ
เออสิ หรือลมไม่ได้ชอบเขา
ชอบครับชอบ
อ่ะ ถ้าชอบเนี่ยก็ต้องรีบคิดให้ออกนะ <laughs>
ครับครับ
เดี๋ยวเย็นนี้แก้วทำแกงเขียวหวานที่พี่เดชชอบให้ทานนะคะ
ขอบใจมากนะแก้ว
พี่เดชไม่ต้องขอบใจแก้วหรอกค่ะ แก้วทำร้ายพี่เดชมามาก แก้วทำแค่นี้ เทียบกับสิ่งที่พี่ทำให้แก้วไม่ได้เลย
จ้ะ
ไปกันเถอะค่ะ
ที่แท้ก็หนีมาอยู่กับไอ้เดชนี่
ว่าไงวิทย์ มันไปอยู่กับไอเดชนี่เอง ถึงว่าสิหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ วิทย์ แกไปจัดการมันเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณนอนจะให้ผมทำอะไรกับมันครับ
ฉันอยากจะรู้นะ ถ้าหน้าซื่อๆของมันเสียโฉมขึ้นมา มันจะมีน้ำหน้าไปหลอกใครอีก
ครับ
เจ้าบ่าวยิ้มหน่อยนะครับยิ้มหน่อยอีกยิ้มอีกอีกนิดครับโอเคครับ โอเค เจ้าสาวมองหน้าเจ้าบ่าวหน่อยครับ โอเคครับ
ปกติคุณก็สวยอยู่แล้ว แต่วันนี้คุณสวยมากจริงๆ
โอเคครับเปลี่ยนชุดแล้วครับ
นะคะ
เป็น
คะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
อยู่ดีๆแม่คุณเนี่ย ก็ใจดีจัดงานแต่งให้ใหญ่โต ฉันอดกังวลใจไม่ได้นะคะ
นี่ อาทิตย์หน้าก็จะงานแต่งแล้วนะ ไม่มีอะไรหรอก ผมเชื่อว่าแม่เขาเข้าใจเราแล้วนะ
เขารับนัดเราแล้วครับคุณออน แต่บอกว่าต้องวันนี้เท่านั้นครับ
ดี เพราะว่างานนี้ฉันต้องการหลักฐานที่แน่นหนาที่สุด
ฉันมาพบคุณอรทัย
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอรทัย
เชิญนั่ง
มีอะไรให้ฉันรับใช้เหรอคะ
มีแน่ ฉันต้องการให้เธอไปแฉว่าจริงๆแล้วปิ่นมณีเขาทำอาชีพอะไร
ฉันมีธุรกิจของฉัน ไม่ได้รับจ้างแฉชาวบ้าน
ฉันแค่ต้องการให้เธอพูดความจริง ปิ่นมณีเขาขายตัวอยู่กับเธอไม่ใช่เหรอ
ไอ้จริงนะมันก็จริง แต่ถ้าฉันไปแฉปิ่นอย่างนั้น ต่อไปจะมีเด็กที่ไหนกล้ามาทำงานกับฉัน แล้วอีกอย่าง เรื่องของปิ่นมณีอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กของฉันก็ได้ ว่าไม่ว่าเราจะผ่านศึกผ่านแขกมาขนาดไหน สุดท้ายก็อาจจะยังหาผู้ชายดีๆ รวยๆ ตระกูลใหญ่ๆ มาเป็นสามีแบบปิ่นมณีก็ได้ เสียใจด้วยนะคะคุณอรทัย
ไม่ให้ความร่วมมือก็ไม่เป็นไร ฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฟ้า เรามีเรื่องต้องคุยกัน ฟ้า ผมไม่ชอบเลยทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ด้วยอะฟ้า
เราเป็นยังไงเหรอ เราก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ ใช่ไหม
หนูฟ้า
สวัสดีค่ะป้าพานสวัสดีค่ะลุงศักดิ์
สวัสดีค่ะไม่เจอกันตั้งนาน สวยขึ้นตั้งเยอะเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะเชิญด้านในนะคะเดี๋ยวฟ้าฝากไปนั่ง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นางปิ่น แกนี่ช่างมีบุญมีวาสนาจริงๆเลยนะ ที่ได้ผู้ชายที่ดีเพียบพร้อม แล้วก็ยังร่ำรวยแบบคุณวีอ่ะ
แม่ ถึงคุณวีเขาจะไม่ได้รวย ฉันก็จะแต่งงานกับเขา ตอนนี้ ฉันรู้แล้วว่า อะไรที่มันสำคัญกว่าความสุขสบาย คุณวีเขารักฉันมากเลยนะแม่ มากจน ฉันไม่รู้ว่าจะมีใครรักฉันได้มากขนาดนี้แล้วอะ
คุณวีของแกเป็นคนดีจริงๆนางปิ่น แต่แม่เขาอ่ะจัดงานซะใหญ่โตฉันเห็นแขกไฮโซมาเต็มเลยอ่ะแล้วคุณวีเขาจะไม่อายเหรอ ที่ แม่เจ้าสาวเป็นแค่ แม่ค้าขายอาหารตามสั่งอ่ะ
คุณวีเขาพร้อมที่จะดูแลฉัน ฉันไม่อาย คุณวีเขาก็ไม่อายเหมือนกัน
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า สบายดีนะ อ่า
คุณพ่อคะ
หืม
คุณพ่อยังไม่สบายอยู่เลยนะคะ ไปนั่งทางนู้นดีกว่าค่ะ พักก่อนนะคะคุณพ่อ
อ่ะอ่ะอ่ะอ่า อ่า
ความจริงคุณพ่อยังไม่สบายอยู่เลย น่าจะอยู่พักที่บ้านนะคะ
อืม งานแต่งตะวีทั้งที จะไม่ให้มาได้อย่างไงยายออนนี่เอออ่ะ
นั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
นั่งตรงนี้ อ่ะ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  อืม อืม
งั้นเดี๋ยวหนูไปรับแขกก่อนค่ะ ฝากด้วยนะ ถือว่ายังมีสามัญสำนึกอยู่บ้างที่ยังมางานแต่งงานลูก ฉันนึกว่าคุณจะเอาเวลาไปเอาอกเอาใจนางเมียน้อยนั่น
ผมรู้หน้าที่ผมดีนะ
งั้นมีหน้าที่อะไรก็รีบทำซะนะคะ เพราะอีกไม่นาน บางหน้าที่อาจจะกำลังสิ้นสุดลงก็ได้
หมายความว่าไง นิวิตไปไหนเนี่ยฮะ ปกติอยู่คุณตลอดไม่ใช่เหรอ
ฉันใช้ให้ไปทำธุระ
แล้วอะไร
เดี๋ยวธุระเสร็จคุณก็จะรู้เอง
กาแฟ
ขอบคุณมากนะคะ
พี่ลดให้
มาลดเองก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรพี่ช่วย
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรดน้ำสังและอวยพรบ่าวสาวครับ
ขอให้มีความสุขนะตวีนะ หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันนะลูกนะ
พ่อยินดีด้วยนะตวี ต่อไปนี้ลูกต้องรู้จักอดทน ก็ให้อภัยต่อกัน ครับ พ่อยินดีด้วยนะ ดูแลกันดีๆ พ่อฝากตวีด้วย
ค่ะ
มีความสุขมากๆนะจ๊ะลูก จดจำความสุขตอนนี้ไว้ให้ดีๆนะปิ่นมณี เพราะความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ
ไม่มีอะไรหรอกปิ่น อย่าคิดมากเลย
นั่นน่ะสินะคะ ฉันคงคิดมากไปเองจริงๆอะค่ะ
ปิ่น คุณวี ฟ้าดีใจด้วยนะคะ
ขอบใจมากนะ ไอ้แกงจืด
คุณวีคะ เดี๋ยวฉันขอคุยกับฟ้าหน่อยนะคะ ฟ้า ฉันขอโทษนะ ทำไม่ดีกับเธอไว้ตั้งหลายอย่างเนี่ย เธอคงไม่โกรธฉันใช่ไหม
ฉันไม่โกรธเธอหรอกปิ่น ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าเธอรักคุณวีจริงๆ
ขอบใจนะ เออแล้ว เธอกับลมล่ะ เป็นยังไง
ก็ไม่ยังไงหรอก เขาไม่เคยชอบฉัน แล้วฉันก็ไม่ได้ชอบเขา
<laughs> โกรธกันอยู่เหรอ นี่ฟ้า ฉันกับคุณวีเนี่ย ผ่านอะไรมาหลายอย่างด้วยกัน บางอย่าง ไม่คิดว่าจะผ่านมาได้ด้วยซ้ำอะ ถ้าเธอกับลมมีปัญหากันอยู่ หันหน้าเข้าหากัน แล้วรีบปรับความเข้าใจกันเถอะ อย่ามาเสียเวลาโกรธกันอยู่เลย ฉันอยากเห็นเธอมีความสุขนะฟ้า
คุณพ่อคะ
หืม
เดี๋ยวพอคุณพ่อกลับบ้านแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ แล้วหนูว่าเย็นนี้คุณพ่อไม่ต้องกลับมาหรอกค่ะ คือเพื่อนตะวีเยอะมากนะคะคุณพ่อคงจะอยู่กันดึกดื่นนะคะ
อ้าว โอ้ ไม่มานี่มันจะดีเหรอ ตะวีอาจจะคิดมากนะลูกนะ
แต่ผมเห็นด้วยกับคุณออนนะครับท่าน ถ้างานดึกๆเนี่ยท่านพักผ่อนดีกว่าครับ
อ่ะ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 
คุณพ่อไม่ต้องห่วงนะคะ ออนอยู่ทั้งคน ออนจะดูแลให้ทุกอย่างเรียบร้อยเลยค่ะ
ได้ งั้นก็ไป
ค่ะ